สองสองสามั
สวัสดีคร บ
อ๋อสวัสดีครับพี่น้อง พอกันทั้งสองสาธิตอีกคือเก่า พร้อมน้องปีมพี่น้องเลย
<laughs>
กับเขาวแรง เวลาคำๆคือเก่า
เพิ่งไปตัดผมมา
เออไปเปลี่ยนหลังคามาพร้อมน้องปีมเลยมันนี่
ไปเปลี่ยนหลังคาอะไรไปตัดผม
<laughs> อันนั้นก็เอิ้นเปลี่ยนหลังคา เอามีเมนูมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า ขอแรงพี่น้อง มีแกงเขียวหวานน้ำยาเออขนมจีนโอ้ <laughs> ขนมจีนน้ำยา ใส่แกงเขียวหวานพี่น้อง ช่ำๆเว้ย อ้าวแกมผัก กาดผัก บักถั่ว อันนี้ ปิ้ง พี่น้องปิ้งเครื่องในไก่ แบบเสียบเป็นใหม่เป็นใหม่ อ่า ใส่กับข้าวเหนียวสิบบาท เอามาแซ่บๆกันเลยพี่น้องก่อนที่ชมคลิปก็ฝากอย่างน้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้งสองสาธิตจังสิบ่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามรับชมครับ อ่ะมาแซ่บๆมันเบิ่ง กินจังใดอัน อัน หืม เอาห้องสองก่อน อืม เด็ดปกตัวใส่ก่อน
อืมมีดผ่าครึ่งไปเลย
ปิดปากข้างไปเลย เด็ดปกตัวใส่ไหนบ้าง
หึ
เด็ดเด็ดปกตัวใส่
อ๋อ ไปนี่เหรอ
ไม่เด็ดเด็ด เป็นชิ้นเล็กๆมันใหญ่ปวดตอนน้อยๆนะลูก น้อย เด็ดแบบน้อยๆ อืม ตอน
นี่เด็ดแบบน้อยๆ
เออชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กๆจริง โอ้
ๆดู อืม เออมาอย่างแบบ
อ้าว
แบบแบบ อย่างมามันเปื่อนดู
อืม
ขอไป อืม ง่าย อืม นี่ขนมจีนกับข้าวเหนียว อืมได้ยังมาแบบ
กระเป๋าตังค์ตก
ขนมจีนกับข้าวเหนียว อร่อยไหม
ขอบคุณครับ
อืม อร่อย
อะไร อืม
ตับมันกินบ่ได้พี่น้องมันแข็ง ไตมันค่อยเนี่ย เล็กน้อยก็บ่กินบัด ปิ้งตับไก่บ่กินเด้อเพิ่น มันบ่เป็นเหรอ อืม อืม อืม
ไอ้มีแบนแบบ นี่ พ่อขนมแบนด้วย
อืม
ขนมปังแบนติ๊ดเต๋
มีของหวานพร้อมพี่น้อง
มักเงาะ
อืมเงาะเต็ม แบบไร หลังใหม่
ซื้อร้อยหนึ่ง
อืม
ที่จริง เออมัน ร้อยหนึ่งไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ร้อยหนึ่งมันเป็นแบบนี
โอ้้ แบบหลายเลย
นี่มักเงาะจริง
คักคือเก่าพี่น้องข้าวแลง ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวาน ปีกตับไก่ มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องทั้งสองสาธิตจังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่า เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย